สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะแพทย์หญิง thari888 ค่ะวันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง วิธีเป็นสิงโตค่ะ ของบริษัท Plan for Kids นะคะราคา125บาทค่ะก็เจ้าตัวนี้นะเป็นสิงโตชื่อว่าเลนเนอร์เนาะ <coughs> เราก็คิดว่าสิงโตนี่จะต้องเป็นยังไงต้องเหี้ยมโหดดุร้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าสิงโตเจ้าเลนเนอร์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าชอบเดินบนทุ่งหญ้า นะให้แสงแดดนี่อาบหลังชอบดูดาวชอบฝันแล้วก็ชอบแต่งกลอน <laughs> มันดูตลกไหม ไม่ค่อย จะเหมือนสิงโตเนาะ แต่ว่าแล้ววันหนึ่งมันก็ไปเจอเพื่อนเนาะชื่อแมเรียนแมเรียนนี่ก็เป็น เป็ดกาบกาบนี่แหละแต่ว่าเป็ดเป็นเป็ดนักแต่งกลอนเนาะเขาก็เลยได้เป็นเพื่อนกันเนาะทีนี้ <coughs> เขาก็เป็นเพื่อนกันแต่งกลอนมีความสุขกันใช่นะทีนี้วันหนึ่งก็ไปเจอไอ้เจ้าพวกกลุ่ม สิงโตเนาะสิงโตบอกเฮ้ยแมรี่ไอ้เจ้าเลเนตทำนี้ไม่ได้นะสิงโตมันต้องเหี้ยมโหดดุร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็พูดทำให้เจ้าเลเนอร์เสียใจเลเนอร์เขาก็เลยมาคิดกับเจ้าแมเรียนเนาะสุดท้ายเขาก็ไปประกาศจุดยืนนะว่าเนี่ยมันไม่ต้องเหี้ยมโหดดุร้ายก็เป็นสิงโตได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตลกดีอะก็แบบ ก็เป็นนิทานที่แบบทำให้ได้คิดเนาะค่ะ ก็ เขาบอกว่ามันไม่ได้มีทางเดียวที่จะเป็นสิงโตได้นะ ค่ะแล้วเขาก็แต่งเป็นกลอนออกมา ก็ดีนะมันก็คือสมัยใหม่มันก็ต้องมีความแตกต่างนะมันไม่ได้มีรูปแบบ เดียวของชีวิตอ่ะบางทีเราก็ต้องเปิดใจให้กว้างนะคะ ค่ะ ก็คนที่เขาแต่งนะคะชื่อว่าเอ็ดเวียนะคะ ผู้เขียนเรื่องและวาดภาพเอ็ดเวียเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2516 เขาจบการศึกษาด้านศิลปะจากโรงเรียนศิลปะแคมเบอร์เวลล์ที่กรุงลอนดอนเอ็ดเป็นนักเขียนและนักวาดภาพประกอบหนังสือภาพสำหรับเด็กที่ได้รับรางวัลต่างๆมาแล้วมากมายและยังได้รับเชิญให้ไปพูดตามงานต่างๆอีกด้วยปัจจุบันเอ็ดอาศัยอยู่ที่กรุงลอนดอนและยังคงสร้างสรรค์ผลงานอย่างมีความสุข ก็น่ารักดี ค่ะ เป็นเรื่องสั้นๆนะก็ ลูกหมอก็ชอบเหมือนกันนะค่ะ ค่ะก็เป็นทางเลือกนะคะ ก็นิทานนี่จะเป็นการหล่อหลอมเด็กนะสร้างเด็กค่ะเราอยากให้ลูกเรามีความคิดที่หลากหลายเราก็ต้องใส่ความคิดแบบนั้นให้เขาด้วยต้องเปิดโอกาสให้เขาได้คิดนะค่ะอันนี้คือหมอโอคิดนะค่ะ ก็อยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยติดตามทางช่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะ